จ้าว่าสุเพิ่นพากันกินหยัง แหนต้นบัก บักหุ่ง เหี่ยวตายเลยหุ่งเหลือง ขนลุกขนพองหนาว Hello, good morning everyone. Good morning. สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็อากาศก็คือสิสีดีๆแหน่จักหน่อยบ่บ่คือแหละดีเลยแหละ เพราะว่าฝนตกเนาะฝนหากะตกหยุดตก ก็เลยมาปล่อยน้องแพะออก ออกมาก็ปล่อยแม่เพิ่นออกไปทางนอกลูกเพิ่นก็เอาไว้ อยู่ในหัว มาแหนต้นอันมะฮุงอยู่นี่อ้ายอ้ายกับน้องเพิ่นเพิ่น อืม เพิ่นหนาว ตื่นเช้ามาเพิ่นก็หนาวขนลุกขนพองเฮ็ดคือจั่งอัน อันแบะอ้วนนี่ ตาแพงตาแพง <laughs> ขนลุกขนเพิ่นอันขนเพิ่นฟูสีขึ้น มันคือเลยคือก็เลยคือแบะอันอ้วนๆแหน่จักหน่อยเว้ยคนหล่อ เพิ่นบ่ได้กินหลายเด้คนหล่อเด้นี่คือฝรั่ง น่ะลูกบ่ บักหลายคือฝรั่งบ่ลูก อ๋อ แม่เพิ่นก็ไปหาเก็บกินมะขออยู่ ขอหล่น เอาช็อกโกแลตเฮ็ดหยังน่ะลูกบักหลายเฮ็ดหยัง โอ้ยมีแต่ขี้เนาะ มีแต่ขี้เนาะในข้างน่ะขี้ไก่หนวดซ้ำโอ้ยมินมินมินเด้ เกลือคักๆไปไปนอนถือขี้ไก่หนวดได้ค่ะ <laughs> มินคักละบาด อืมตัว โอ้ยคนเป็นลุกคนฟอง โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย อย่าลืนกัน น้องเห็นยังก็เฮ็ดน้ำอายก็ได้ ไก่ก็หนาวเพราะไก่ อืมช็อกโกแลตเลย ขี่ติดเบิดสองข้างเลย โตน่ะ โอ้หมอนี่นี่แม่ โอ้ คนเพิ่น คนเพิ่นพ่อง บ่ต้องออกไปลูก กินใบตองกล้วยแห้ง อืมปีนี้เฮ็ดปีกายนี่เฮ็ดปวกในบ่อนนี่บ่ออกซ้ำ อิหยังแล้วบักหลาคนหล่ออุ๊ย คนหล่ออุ๊ยคนมันก็นุ่มๆปุยๆนะ อ้อ โอ้ยฝนตกแล้วก็หนาว โอ้ยไม่น่ารักเลย หนาวมาก อืมข่อยก็หนาวคือกันแหละ ข่อยก็จ้องแล้วไปเลย แม่เพิ่น หากินหญ้าพุ่น บ่ต้องเอาลูกไปนำ มื้อวานนี่ก็พู้นออกไปนอกพุ่น พากันเฮ็ดหยังลูกหึ ยามนี้เลยหยุดหยุดหยุดเจ้าอย่ามาใกล้ข่อยเจ้ามีขี้น่ะขี้ไก่โปพร้อม ขี้ไก่โปติดคอน่ะ อุ๊ยน่ารักจังเลย You're so cute. Ooh, you're so cute. You're so cute. อันนี้ดิ Oh, you are so ขี้ไหลกูกูขี้ไหลอย่ามองลูกอย่ามองอย่ามองโอ้ยแขว <laughs> แขวสมาหางเถอะ Oh my god แขวมักหลายคือหางเถอะละเบิ่งในแขวยิงยิงยิงแขวยิ้มยิ้มยิ้มแน่ยิ้มดู smile ยิ้มยิ้มไหมโอ้ยหน้าตาสวยๆหน้าตาสวยๆเลยหน้าตาคนรอว้ายคนรอหนาเข้มมาเลยนะหนาโหดมาเลยนะโอ้ยอยู่อยู่ผุนสันคนโอ้ยสันคนตึงสันคนนี่นี่มันยังลอยไปนอนอยู่พุ่นไว้ไปนอนอยู่ไว้บ่ต้องออกไปเด้อลูกอ้าวโอ้ยน้อยๆก็ได้ <laughs> จะแม่นเขี้ยวเนาะพุ่นแม่เพิ่นก็อยู่นอกลูกเพิ่นก็อยู่ในโอ้ยหยอกกันปวดอืมแม่น้อยก็ได้โอ้ยจึงแม่นหยอกกันอีสาภาษาหยังวะว่าอ้าบ่บ่บ่คิดว่าสิเปิดประตูออกไปเองติอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาวเด้หนาวเด้เริ่มกินหญ้ากินยุงเป็นแล้วเด้ สกปรก อืม สกปรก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 นี่ดูลูก อืมกินดอกลำไยเพื่อ พิกุลทองดอกพิกุลทองเหรอ นี่ หนาวเด้ นี่ มาละ อุ้ยเพื่อน อ่ะ อ่ะ มันยังมันยัง มันยัง นี่ นี่ มาไปละ นี่ นี่ ฮะ บ่เห็น แล้วแล้วบ่